ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนาม เสขียวัตร สิกขาบทที่ สิบเอ็ด ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ บัญญัติเอาไว้ว่า ภิกษุพึง ศึกษา เอาไว้ว่าเราจักไม่หัวเราะ ในขณะเดินไปใน ละแวกบ้าน ก็คือพอออกจากวัดแล้วออกจากวิหารแล้ว ก็จะไม่หัวเราะ ในสิกขาบทที่สิบสอง พระพุทธเจ้าก็ได้บัญญัติว่า ภิกษุควรทำความศึกษาว่าเราจะไม่หัวเราะในขณะที่ เข้าไปนั่ง ใน บ้าน การหัวเราะ ทำให้กิริยาอาการที่ แสดงออกมา เป็นสิ่งที่ ไม่น่าดูน่ามอง เป็นพระภิกษุ ต้องมีความสำรวม กายวาจา รวมถึงใจ ผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระศาสนา เขาก็จะดูภิกษุว่าทำตัวเหมาะสมแค่ไหน ถ้าทำไม่ดีเขาก็พูดถึงว่า ศาสนาเสื่อม เขาไม่ได้มองว่าบุคคลเสื่อมหรือว่าผู้ที่เข้ามาบวชนั้นทำให้เสื่อม การบัญญัติสิกขาบท พระพุทธเจ้าได้บัญญัติในเรื่องของ ภิกษุไม่ควรหัวเราะเสียงดังในขณะที่ เข้าไปสู่สังคมไปสู่ชุมชน เพราะเป็นกิริยาอาการที่เป็นเรื่องของฆราวาส ส่วนพระ ต้องมีความสำรวมต้องมีความสงบ ต้นบัญญัติก็มีว่า <coughs> ในคราวหนึ่งภิกษุฉัพพคี ขณะเข้าไป ใน ละแวกบ้าน ก็หัวเราะต่อกระซิกกันเสียงดัง จนชาวบ้านต้องหันมาดูเหลียวมาดู ว่า ทำไมมีคนมาหัวเราะเสียงดัง หรือแม้กระทั่งไปนั่งในบ้าน ญาติโยมที่เขานิมนต์ไป ก็พากันหัวเราะเสียงดัง อาการเหล่านี้ชาวบ้านเขาเห็นเขาได้ยินเขาก็ติเตียน ว่า เอ๊ะพระในพุทธศาสนาทำไมไม่สำรวม พากันหัวเราะเสียงดัง ไม่มีความสงบ พระพุทธศาสนา สอนกันไว้อย่างไร การหัวเราะ ของพระ ฉัพพัคคี ชาวบ้านก็ติเตียนว่าทำเหมือนคฤหัสถ์ คฤหัสถ์เขาทำมันไม่เป็นไรแต่ว่า ถ้าภิกษุหัวเราะเนี่ย เขาก็ติเตียนว่าไร้มารยาท พระเจ้าทรงทราบ จึงทรงบัญญัติ ให้เป็นธรรมเนียม ในการ จะเข้าไปในละแวกหมู่บ้าน ออกจากวิหารแล้วออกจากวัดแล้ว หรือว่าเข้าไปในบ้านแล้วควรจะ มีธรรมเนียมปฏิบัติอย่างไร พระองค์จึงบัญญัติสิกขาบทที่สิบเอ็ด ของเสขียวัตรว่าภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจะไม่หัวเราะดัง ไปในละแวกบ้าน เสขียวัตร สิกขาบทที่สิบสองพระพุทธเจ้าได้บัญญัติว่าภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะไม่หัวเราะ เสียงดัง ขณะนั่งในบ้าน การหัวเราะเสียงดัง หรือว่าการกระซิกกระซี กระเซ้า ให้มีเสียงหัวเราะ มันเป็นความสนุกสนานหรือว่าเป็นกิริยาอาการของ ชาวบ้าน แต่ถ้าพระทำ ชาวบ้านเขาก็กลับ ว่าพระว่า ไม่สำรวม ทำตัวไม่น่าเลื่อมใส บทบัญญัตินี้พระพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้แล้วเป็นธรรมเนียมให้ภิกษุที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนาต้องศึกษา เป็นเสขิยวัตรภิกษุจะต้องศึกษา อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้กับญาติโยมได้รู้พระวินัยในทางพุทธศาสนา อาจจะได้ญาติโยมจะได้ปฏิบัติได้ถูกได้ต้อง เจริญพร